ข่าวของเฮียซีกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เดินทางไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ MÜNN 2026 ในงานนะครับ Seoul Fashion Week นะกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ตรงกับเวลาประเทศไทยนั่นคือ 16 นาฬิกานั่นเองครับ แน่นอนคุณผู้ชมเฮียซีก็มาใน total นะครับลุคหล่อ smart มาก สวมชุดนะครับสูทสีน้ำตาลทั้งตัว ผูกเนคไทนะครับ ลายขาวน้ำตาลที่ match เข้ากับชุดได้เป็นอย่างดีครับนี่เลย เข้ากันมากนะ แล้วก็หล่อมากคุณผู้ชมจากคอลเลคชันนะครับ
อืม
MÜNN 2026 Fashion Week นะครับ เสริมเสน่ห์ให้ความหล่อของเจ้าตัวพุ่งเข้าไปอีกนะครับ ต่อให้เจอแสงแฟลชนะครับ จากกล้องเกาหลีกี่ครั้ง ก็ไม่มีการแบบว่าแพ้ ไม่มีว่าไม่มีการตุยคุณผู้ชม โอ้โห หล่อมากกับชุดนี้นะ
ไม่ตุย <laughs> เจอกี่ครั้งก็ไม่ตายก็ได้ไม่เป็นไรอ่านได้
และ ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมช่วงที่เดินแบบว่าพรมน้ำเงินเข้างานใช่ไหมเฮียซีนะครับก็มีเงาไม่มีเงานะ มีแฟนคลับนะครับมาร่วมให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสียงเรียกชื่อให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับ บอกเลยว่าปังมากสมกับแบบว่า เฮียซีไปร่วมงานแล้วก็มีแฟนคลับให้กำลังใจนะนี่เลยกับภาพนี้เห็นแล้วคืออิ่มเอมใจมากคุณผู้ชม นี่เลย น่ารักมาก มีการแจกลายเซ็นด้วยครับ แฟนคลับก็ไปให้การต้อนรับอย่างดีมากนะ
อืม
ต่อมานะครับเฮียซีก็มีการลงรูปหล่อๆ ที่ยืนถ่ายรูปหน้า backdrop แล้วเขียนแคปชั่นว่า Seoul Fashion Week #MÜNN X ซีพฤกษ์ #Seoul Fashion Week แน่นอนพอลงแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม คนคนนี้ก็มาตาม support ตลอดนะ มาคอมเมนต์เช่นกันนี่เลยกับคอมเมนต์ที่ว่า เวอร์เกินปี เป็นการแบบว่าคอมเมนต์น่ารักมากนะยังไม่เวอร์หรอกเพราะหล่อจริง หล่อมากหล่อเห็นแล้วคือ 100,000 คะแนนเราไม่มีหัก เพราะว่าหล่อจริงๆคุณผู้ชม
อืม
ยังไงก็ขอปรบมือนะครับให้กับความหล่อเป็นแก้วเป็นแสงของเฮียซีมาก ลุคนี้ช่างดีต่อใจเหลือเกิน หลังจากนี้เราเชื่อว่ามีอีกแน่นอน ไปโชว์ตัวงานไหนก็ปังทุกลุคนะครับ ชอบเน็กไทมากเลยอะดูแบบว่า ใช่ เป็นเกาหลีเกาใจนะ แล้วเข้ากับสีทรงผมด้วยนะ ลงตัวเป็นอย่างมาก ออร่ากระจายมากคุณผู้ชม ลูกเกาหลีเกาใจ
เกาหลี โอปป้า เออเอาจริงๆแบบเสื้อผ้าหน้าผมคือไปด้วยกันหมดเลยอะลุคเดียวกันหมดเลยแล้วก็สีนี้เป็นสีที่เฮียซีอะหน้าสว่างมากแล้วยิ่งใส่แบบเป็นชุดสีน้ำตาลอะยิ่งขับผิวนะแม่เอาจริงๆอะสวยแบบโอ้ดูดีเลยอะทุกคนสีนี้คือเป็นสีที่สวยแต่ว่าเฮียของเราใส่แล้วโคตรเท่เลยครับผมเออ
ครับ ออร่าเอาใจนะ
ที่สุด หนุ่มเกาหลี
ให้เลยลุคนี้ชอบมาก
เออ ชอบมาก
แฟนคลับก็ชื่นชอบเช่นกันยังไงก็ฝากผลงานของเฮียซีด้วยนะ
อืม
มากมายแน่นอนปีนี้นะ
จ้า
งานก็ฮอตไง
กับชมไม่ลงอะไรอีกนิดเดียว
งานฮอต รอติดตามกันได้นะครับคุณผู้ชม
ครับผม